The Secret Line Official Account ตอนที่ 5 วิธีการเพิ่มเพื่อนบน Smartphone ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minova IT 25 ชั่วโมง ผมพายนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 139 นะครับ เป็นการสอนนะครับเพิ่มเพื่อนบน Line Official Account นั่นเอง โอเค ก็สามารถย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ จากขวามือบนสุดนะครับ จะมีตัว i เล็กๆนะฮะ กดเข้ามานะครับ จะมี playlist นะครับ สอนคลิปนะครับ ทั้ง Line Facebook YouTube และก็โปรแกรมอีกมากมายนะครับ ก็ย้อนไปดูได้นะจ๊ะ โอเค ก็เปิดโปรแกรม Line Official Account ได้เลยนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้เรากดนะครับ สังเกตเลยคำว่าเพิ่มเพื่อนนะครับ เป็นรูปหน้าคนนั่นเอง เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ จะมีเมนูตามนี้เลยนะครับ จะมีข้างบนนะครับคำว่าแชร์ผ่านอีเมลโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ปุ่มแรกนะครับ เป็นปุ่ม Line นะครับ เข้ามานะครับ ก็จะสามารถแชร์ลิงก์ Line นะครับ เข้าไปให้เพื่อนๆนะครับ กด add ได้เลยนะครับ ก็ทดสอบนะครับ กดเข้าไปนะครับ แชร์ได้เลยครับ กดปุ่มแชร์นะครับ นี่ครับ กดโพสต์นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ เพื่อนๆที่อยู่ในห้อง LINE หรือส่งไปที่ส่วนตัวนะครับ ก็สามารถ add Line Official Account มาได้เลยนะจ๊ะ โอเค หมวดต่อไปนะครับ ปุ่ม QR Code นะครับ สามารถนะครับเซฟนะครับ บันทึก QR Code ได้เลยนะครับ QR Code ก็จะเข้าไปอยู่ในแกลเลอรี่นั่นเอง ก็สามารถนำรูป QR Code นะครับ ไปแต่งภาพหรือส่งไปให้เพื่อนๆนะครับ แอดได้นะครับ ก็ผ่านการสแกนด้วยโปรแกรม Line นะครับ หรือโปรแกรมอะไรก็ได้ครับที่สามารถสแกน QR Code นะครับ มันก็จะเด้งมาที่ add Line Official Account ของเรานั่นเอง โอเค ก็ย้อนไปดูครับ ตัวนี้ครับปุ่มลิงก์ก็สามารถนะครับคัดลอกลิงก์นะครับ ไว้ในคลิปบอร์ดของมือถือนะครับ และก็เอาไปแชร์ในโซเชียลต่างๆนะครับ เช่น Facebook นะครับ YouTube หรือว่าโปรแกรมอื่นๆอีกมากมาย ทวิตก็ได้นะครับ ปุ่มต่อมานะครับคือปุ่ม Facebook นั่นเองโอเคกดเข้ามาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับเราสามารถนำลิงก์เรานะครับแชร์เข้าไปใน Facebook นั่นเอง ก่อนหน้าที่จะเข้าตรงนี้นะครับก็เราต้องใส่ ID Account Facebook ก่อนนะครับเพื่อ ความรวดเร็วผมก็ทำการใส่ไว้แล้วนะจ๊ะ ก็มาดูโหมดต่อไปนะครับ ข้างล่างนะครับแชร์ผ่านเว็บไซต์หรือบล็อกนะครับ ให้กดคำว่าเพิ่มเพื่อนไปนะครับปุ่มเพิ่มเพื่อนนี้ครับกดเข้ามา จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับมันก็จะอธิบายนะครับว่า โหมดนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับให้เรากดปุ่มคำว่า ปุ่มเพิ่มเพื่อนนะครับกดเข้ามา จะมีนี่นะครับ HTML นะครับสามารถนำไปใช้ในเว็บไซต์ก็ได้นะครับหรือ พวกบล็อกเกอร์ต่างๆนะจ๊ะก็กดคัดลอกไปเลยนะครับแล้วก็ไปวางเลย นะ โอเค ก็จบแล้วสำหรับการเพิ่มเพื่อนนะครับก็สามารถ add Line แอด ผมว่าผมได้เลยนะครับตามนี้เลยนะจ๊ะ โอเค ก็ขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆนะครับก็กด Subscribe และก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากครับ